ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองปรับขึ้น ห้าสิบ บาท วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองไทยเปิดตลาดครั้งที่ หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ด นาที ราคาทองปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดแปด บาท ขายออกบาทละ สามหมื่นสี่ร้อย บาทค่ะ ส่วนทอง สอง สลึง ห้าสิบ สตางค์ ทองคำแท่ง สอง สลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณสองสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ บาท ขายออก หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทค่ะ ทอง หนึ่ง สลึง ทองคำแท่ง หนึ่ง สลึง รับซื้อ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออก เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ทองรูปพรรณหนึ่งสลึง รับซื้อ เจ็ดพันสามร้อยสิบสี่จุดเจ็ด บาท ขายออก เจ็ดพันหกร้อย บาทค่ะ ทองครึ่งสลึง ทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท ขายออก สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า บาทค่ะ ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ สามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามห้า บาท ขายออก สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำต่างประเทศอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ค่ะอยู่ที่ สามสิบสองจุดหกสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ อย่างไรก็ตามราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ